มาชมกันต่อนะคะ เกมการแข่งขันในนัดที่2นะคะแมตช์ที่2ของวันนี้ค่ะ กับศึกเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี 2565 นะคะ เกมในประเภททีมหญิงนะคะ ขอนแก่นสตาร์ วีซี ค่ะ พบกับทางนครนนท์นะคะ นี่ขอนแก่นมาในเสื้อสีชมพูนะคะ ส่วนทางนครนนท์วันนี้มาในเสื้อสีน้ำเงินค่ะ
นะครับนครนนท์วันนี้ทีมนี่ขาดไปเยอะมากเลยนะฮะ
โอ้แต้มแรกเสิร์ฟออกไปก่อนค่ะออนอนง พอเสิร์ฟของขอนแก่นค่ะพัฒนาทิพย์ ตอนแรกพอได้ค่ะลูกนี้ อาจฉลับบล็อกมายังเก็บทัน พัทยาเคาะมาที่ว่างยังรองกันได้ค่ะนครนนท์ สริกันดา มุมไม่ค่อยดีค่ะแต่ลูกนี้ไม่ข้ามนะคะ0ค่ะ ห่างไปหน่อยนะคะบอลแรก ต้องเคาะแก้ สุนิตาอัดวางมาลูกนี้ยังตามไปเก็บกันทันค่ะ อรอนงค์เคาะมาก่อน ขอนแก่น ให้สุนิตาแตะมายังรองกันได้แล้วโยกมาหลัง ยังอยู่ที่ขอนแก่นพัทยาอัดฉลับบล็อก โดนส่งยาวค่ะผู้เล่นของนครนนท์ วาสนาเสิร์ฟมา แตะหยอดลูกนี้เอ้ารับล้นแล้วซ้ำเลยค่ะอนงพร นำ9-2ค่ะ แล้วกลายเป็นเสิร์ฟเอสไปเลยค่ะลูกนี้มา ตามอยู่8-13นะคะนครนนท์พัทยาแล้วโอ้โหแล้วลูกนี้วางไล่เส้นลงไปค่ะ สุนิตาฉลับบล็อกมาลูกนี้ยังเก็บได้ค่ะ สุภวรรณอาจติดบล็อกเก็บได้ บอลสั้น อย่างรองทันค่ะขอนแก่น พัทยาวางเลย ไปเกี่ยวไว้ค่ะแต่ว่าไม่ 17-11 ค่ะ ไหลมาติดบล็อกแล้วลูกนี้ เนี่ยค่ะขอดูค่ะอุ้ยปลายนิ้วค่ะ
<laughs>
แรงค่ะ โอ้ยลงค่ะลูกนี้ 15-21 นะคะ ลูกนี้น่าจะตีไม่ข้ามเองค่ะปัจจรี พิชยาเซิร์ฟมาห่างไปหน่อยค่ะบอลแรก ฉลับบอลมาตรงนี้ยังเก็บได้ค่ะนครนนท์ ตั้งให้สีนาฏโอ้ยแล้ว อะไรแจ๊ดเมื่อกี้เหมือนสะบัดลงค่ะนี่ค่ะ 24-19 ค่ะ ห่างไปหน่อยค่ะบอลแรก สุภวรรณเอาข้ามมา พัทยาอาจฉลับบล็อก โอ้แล้วรองกันไม่ไหวค่ะ
ก็ยังเป็นสาวขอนแก่นครับที่เฉียบขาดครับเอาชนะไปได้ก่อนในเซตแรก 25-19 นะครับทำให้ขอนแก่นออกนำ 1-0 เซตครับกับขอนแก่นได้ ดีแค่ไหนครับ
เริ่มเกมนะคะ โอ้โหอัดมาลูกนี้ กลับไปเก็บได้มาแต่บอล
เป็นนครนนท์ออกนำก่อนครับ 1-0
ขึ้น บอลเสิร์ฟของซีนาค่ะ ไหลมา คะแนนนะคะไทยรัฐ
เป็น 8-9 ครับ
เกตดีเซิร์ฟ บอลแรกไม่ค่อยดีค่ะ อนงเอาข้ามมา ขอนแก่นให้สมรุษจากแดนหลังรับได้ฝากข้ามมาก่อน ขอนแก่นได้สวนพัทยาบิดมาลูกนี้ แล้ว บอลมันมาทางสุจิตราค่ะ บอลเสิร์ฟของสุภวรรณ ไม่ดีค่ะบอลแรก เอาข้ามมาก่อนค่ะ นครนนท์ เลือกมาหยอดยังรองกันทันขอนแก่น เล่นเดียวลูกนี้เก็บได้เหมือนกัน อ่อนอนงอัดคืนโอ้ลงค่ะ
เอาสิครับ
บอลแรกไม่ค่อยดีค่ะขอนแก่นเดินข้ามมาก่อน สีหน้าอาจใส่บล็อกยังเก็บได้ค่ะขอนแก่น พัทยาอาจสู้มายังเก็บกันทัน สีหน้าต้องเอาข้ามมาก่อนค่ะ ขอนแก่นเลือกชมพูนุชไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นครนนท์ให้สีหน้าตีวางข้ามมาร้องได้ ชมพูนุชจากแดนหลังโอ้ตีไม่ข้ามเองค่ะ
ท้ายแล้วก็ติดเน็ตไปครับไม่น่าเชื่อครับนครนนท์รวมใจกันสู้ครับแล้วก็เอาชนะขอนแก่นไป 25-20 คะแนนนะครับส่งผลให้ตอนนี้ทั้ง2ทีมเสมอกัน 1-1 เซตครับ
นำก่อนค่ะขอนแก่น 1-0 หัตถดิบเสิร์ฟมา โอ้
รอบครับ
บอลแรกห่างไปหน่อยค่ะ ตีข้ามมาเอา ลูกนี้ไปค่ะ เสิร์ฟมาค่ะสวัสดีโอ้แล้วกลายเป็น ชมกันต่อค่ะ ไทยรัฐน่ะไม่ถนัดเท่าไหร่ นครนนท์ให้สีนาฏก็เอ้ายังข้ามค่ะลูกนี้ ขอนแก่นตั้งมาที่พัทยา สู้บล็อกค่ะแต่ว่าไม่ผ่านนะคะ เสิร์ฟลงมาบอลได้ยิงได้ แล้วมาเน้นๆลูกนี้รับล้นได้บุยอีกครั้งค่ะ มาอีกทีหนึ่งโอ้ยังรับได้ พัทยาบิดมาสองทางเหมือนกันค่ะนครนนท์ แตะหยอดมายังเก็บทันค่ะเกมอนเอาข้ามมาก่อน อ่อนอนงเอาอีกที อาจจะแลบลอกไปค่ะ ชมพูนุชอัดมาติดบล็อกโอ้ยแล้วลงด้วยค่ะ 7-10
ไปกันใหญ่เลยครับเหมือนขอนแก่นรวนนะฮะช่วงนี้
ลงมาเสิร์ฟค่ะแคทรี สวยค่ะบอลแรก วาสนา 12-22 นะคะ โอ้ยบอลแรกห่างไปหน่อยค่ะ เอาข้ามมาก่อน ขอนแก่นยกหลังมาชมพูนุชโอ้โหยังเหนียวค่ะนครนนท์ ชัยนาทอัดคืนโอ้ฉลับบล็อกลงอีกค่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะบอลแรก ฉลับบล็อกมาลูกนี้เก็บได้ค่ะนครนนท์ โอ้โหแล้วสุดท้ายมาจบที่คนนี้ค่ะออนอนงนะคะกดลงไป
ยอดเยี่ยมเหลือเกินครับนครนนท์ครับเซตนี้ครับ พวกเธอก็ยังทำได้ดีต่อเนื่องจากในเซตที่แล้วนะครับเอาชนะทางด้านของขอนแก่นสตาร์ วีซี ไปนะครับ25-13 คะแนนครับส่งผลให้ตอนนี้ผ่านไป3เซตนะครับเป็นนครนนท์ที่ออกนำขอนแก่น2-1 เซตครับ
ชมต่อค่ะ มาสวยค่ะบอลแรก3 เมตรหยอดมายังรองกันทันค่ะขอนแก่น พัทยาอาจติดบล็อก ยังเก็บได้ พัทยามาอีกทีโอ้แล้วฉลับบล็อกลงค่ะโอ้ไป 5-0 ค่ะตอนนี้ 2-7 ค่ะ โอ้โหยังเอาข้ามมาได้ค่ะ โอกาสของนครนนท์ สุภวรรณอาจใส่บล็อกโอ้โหเราออกข้างไปค่ะ
ได้มา2คะแนนติดกันเหมือนกันครับทาง นครนนท์ครับ
8-3 นะคะ สพสุรสุดีมา โอ้โหแล้วอัดมาลูกนี้ยังเก็บกันได้ค่ะขอนแก่น จังหวะไม่ได้นะอ้าวค่ะนครนนท์ สุภวรรณ ตีลงไปค่ะลูกนี้ เสิร์ฟอีกครั้งค่ะสุภวรรณ พัทยา โอ้โดนจับฟาวก่อนด้วยค่ะนครนนท์มา ไปฟาวตาข่ายนะคะ วาสนาเสิร์ฟมา โอ้โหได้ค่ะลูกนี้ โอ้โห เหนียวค่ะ ขอนแก่นเอาข้ามมาก่อน สุภวรรณมาอีกที เก็บได้ค่ะขอนแก่น แคทเธอรีอัดฉลับล็อก รองกันทางค่ะนครนนท์ โอ้ออนงกดมายังอยู่ที่นครนนท์นะคะสุภวรรณแตะยอด รองได้ค่ะขอนแก่น3 เมตรสวนคืน เก็บทันเหมือนกันค่ะนครนนท์ สู้มาอีกทีนึงรับ อยู่ที่นครนนท์ค่ะ ออนงเอาข้ามมาเอาค่ะขอนแก่น ให้แคทเธอรีโอ้สุดท้ายโดนจับฟาวค่ะนครนนท์ สุภวรรณอาจแฉลบบล็อกมาเก็บได้ค่ะขอนแก่น เอมอนเอาข้ามมาก่อน แต่แรกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ โอ้แล้วลูกนี้จะคอยมันข้ามมันก็ไม่ข้ามค่ะ
แล้วก็เป็นทาง สาวขอนแก่นครับที่เอาชนะนครนนท์ไปได้นะครับ 25-13 ในเซตที่ 4 นะครับ ส่งผลให้ตอนนี้ผ่านไป 4 เซตนะครับ ทั้ง 2 ทีมเสมอกัน 2-2 เซตครับ ต้องมีเซตตัดสินในเซตที่ 5 ครับ
ถึงได้ค่ะบอลแรกผลักมาติดบล็อก จังหวะเกี่ยวออกข้างไปค่ะ เอมอน ได้สายเน้นๆค่ะคราวนี้ สุรสดีเซิร์ฟมา3 เมตรอัดมาลูกนี้อุ้ยติดพัฒทิพย์นะคะพัทยาเอาข้ามมาก่อนเอ้าแล้วลูกนี้มา ไม่ เอ้าแล้วเสิร์ฟลูกนี้กลายเป็นดีค่ะสุภวรรณ เอาสลับบล็อกมาโอ้ข้างหลังเกี่ยวไม่อยู่ค่ะสุภวรรณ ยกหลังมาลูกนี้ฉลับบล็อกโอ้ยังเก็บกันได้ค่ะ เอาข้ามมา นครนนท์ได้บุกอีกครั้ง สุภวรรณอัดฉลับบล็อก ขอนแก่นจะได้สวนคืนเอมอนแตะมาติดบล็อก โอ้ย
ไหมครับทางขอนแก่นนั่นแหละครับ ขอเช็คเลยครับว่าตกพื้นจริงหรือเปล่าครับ ซึ่งถ้า ใช้ไม่ผ่านเสียคะแนนนะครับ challenge ผ่านจะเล่นแต้มนี้กันใหม่ครับ เรียบร้อยครับ
บอลเสิร์ฟของซีนาถค่ะ ไม่ข้ามค่ะบอลเสิร์ฟ สุรสดีนะคะจะเสิร์ฟ และสวยค่ะ3 เมตรอัดติดบล็อกยังเก็บได้ สุภวรรณอัดฉลับบล็อกโอ้เรียบร้อยค่ะ
โอ้โหนครนนท์ทำได้ครับโอ้โห สุดๆไปเลยครับสำหรับ ทัพดาวรุ่งของไก่ฟ้ามหาการในวันนี้ครับ นครนนท์ครับ โอ้พลิกชะตาครับจากการที่ตามหลังเซตแรกไปก่อนนะครับกลับมาเอาชนะทางด้านของขอนแก่นไปได้นะครับ3-2 เซตนะครับ 19-25 ครับ 25-20 25-13 13-25 และ11และ15-11 นะครับ